สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ พี่น้องยายไม้พามาเบิงนกเพิ่นกินหยังเนาะเพิ่นนะ กินเป็นเพื่อนกันเยอะเลยเพื่อน ให้มองเราจม ก็แล้วแต่ถ้าถ้าเราอยากได้ปลาตัวใหญ่เราก็ เอาข่ายที่มัน พี่น้องเบิ้งค่ะ นกมันกินอาหารเนาะไม่รู้ว่ากินอะไรเนาะ พอถึง เลยปากน้ำไปเขาก็จะยกขึ้นเนาะเพื่อนๆยกขึ้นดูว่าโดนเอ่อได้ได้ปลาไหมอะไรอย่างนี้นะสวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆพี่น้องยายไม้พามาเบิงนกเพิ่นกินหยังเนาะเพื่อนนะ กินเป็นเพื่อนกันเยอะเลยเพื่อน ปลาปลาเล็กเยอะเขาก็ใส่ ตาข่ายที่มีตาข่ายเล็กมันแล้วแต่หน้านะคน ถ้าถ้าคนทางนี้คนทางริมโขงนี้เขาจะรู้เนาะว่า หน้านี้มันจะมันจะมีปลาอะไรเยอะเนาะ ปลาถ้ามีปลาใหญ่เยอะเขาก็จะมีตาข่ายใหญ่อย่างนี้นะเพื่อนๆนั่นแหละค่ะเขาก็จะไหลไปเรื่อยๆตามลงไปข้างล่าง จากตูเนาะนี่ เสียงนกร้องเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ยังมาอยู่ริมฝั่งโขงนะโขงนะคะอ้า นั่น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  อ้าบินขึ้นไปแล้ว มันกินเนาะค่ะเนาะน่าจะกินเม็ดมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องเบิ้งค่ะ นกมันกินอาหารเนาะไม่รู้ว่ากินอะไรเนาะเพื่อนๆ ริมฝั่งอยู่ข้างบนเนาะคนห้อยห้อยไว้ มัดทุ่นไว้นะที่เป็นอ่าป่อมนะเป็นป่อมเพิ่นเอิ้นว่าป่อมนะคะเนาะ มีทุ่นทุ่นมัดไว้ว่าเราอยู่ข้างบนเนาะคนห้อยห้อยไว้ มัดทุ่นไว้นะที่เป็นอ่าป่อมนะเป็นป่อมเพิ่นเอิ้นว่าป่อมนะคะเนาะ มีทุ่นทุ่นมัดไว้ว่าเราเนาะเพื่อนๆหกโมงครึ่งนะคะ นี่เรือหาปลากำลังจะหาปลาตามริมน้ำเนาะ เขาเขาเรียกว่าทางนี้เขาเรียกว่าปลาเล็กเยอะเขาก็ใส่ ตาข่ายที่มีตาข่ายเล็กสวัสดีค่ะเนาะเพื่อนๆหกโมงครึ่งนะคะ นี่เรือหาปลากำลังจะหาปลาตามริมน้ำเนาะ เขาเขาเรียกว่าทางนี้เขาเรียกเนาะเพื่อนๆหกโมงครึ่งนะคะ นี่เรือหาปลากำลังจะหาปลาตามริมน้ำเนาะ เขาเขาเรียกว่าทางนี้เขาเรียก นั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็ขึ้นไปล่องลงมาใหม่นะ นั่นแหละ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆให้มองเราจม ก็แล้วแต่ถ้าถ้าเราอยากได้ปลาตัวใหญ่เราก็ เอาข่ายที่มันว่าไหลมองนะคะเนาะ จะโยนมองลงไป โยนมองลงไปนะเพื่อนๆโยนมองลงไปแล้วก็จะมี มีทุ่นจากโตเนาะนี่ เสียงนกร้องเต็มเลยค่ะ ตอนนี้มาอยู่ริมฝั่งโขงนะเพราะไหลมองนะคะเนาะ จะโยนมองลงไป โยนมองลงไปนะเพื่อนๆโยนมองลงไปแล้วก็จะมี มีทุ่นจะได้เห็นว่า ว่ามองหรือข่ายเรามันไหลถึงไหนแล้วเนาะ ว่าไหลมองนะคะเนาะ จะโยนมองลงไป โยนมองลงไปนะเพื่อนๆโยนมองลงไปแล้วก็จะมี มีทุ่น พี่น้องเบิ้งค่ะ นกมันกินอาหารเนาะไม่รู้ว่ากินอะไรเนาะว่าไหลมองนะคะเนาะ จะโยนมองลงไป โยนมองลงไปนะเพื่อนๆโยนมองลงไปแล้วก็จะมี มีทุ่น พี่น้องเบิ้งค่ะ นกมันกินอาหารเนาะไม่รู้ว่ากินอะไรเนาะกำลังเอ่อ กินลูกไทรเนาะร้องจิ๊บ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 เต็มเลยข้างล่างก็จะมีมัดหินถ่วงไว้นะเพื่อนๆมัดให้ให้หนักให้ให้ ให้ตาข่ายให้มองเรามันจมเนาะค่ะเนาะ <coughs> มันแล้วแต่หน้านะคน ถ้าถ้าคนทางนี้คนทางริมโขงนี้เขาจะรู้เนาะว่า หน้านี้มันจะมันจะมีปลาอะไรเยอะเนาะ ปลา บรรยากาศริมฝั่งโขงตอนเช้าๆนะเพื่อนๆตอนเช้าๆตอนนี้เวลาหกโมงครึ่ง มีเรือหาปลาลำเล็กๆอยู่นั่นเนาะ เรือหาปลาลำเล็กๆอยู่นั่นค่ะ เสียงนก สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆพี่น้องยายไม้พามาเบิงนกเพิ่นกินอย่างเนาะเพิ่นนะ กินเป็นเพื่อนกันเยอะเลยเพื่อน กินเม็ดอะไรอะไรนะกินเม็ดเอ่อต้นไทรนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ลูกไทรมันร่วงลงแล้วเพิ่นกินนะ เต็มเลยพี่น้องอยู่ข้างบนเนาะเพิ่นห้อยห้อยไว้ มัดทุ่นไว้นะที่เป็นอ่าป่อมนะเป็นป่อมเพิ่นเอิ้นว่าป่อมนะคะเนาะ มีทุ่นทุ่นมัดไว้ว่าแล้ว นั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็ขึ้นไปล่องลงมาใหม่นะ นั่นแหละ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆมันแล้วแต่หน้านะคุณถ้าถ้าคนทางนี้คนทางริมโขงนี้เขาจะรู้เนาะว่าหน้านี้มันจะมันจะมีปลาอะไรเยอะเนาะ ปลาเม็ดอะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆน่าจะกินเมล็ดพืชหรือเมล็ดอะไรสักอย่างนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะค่ะเนาะ กว้างเนาะ แปดเซนสิบเซนอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ปลาเล็กเราก็จะเอาสามเซนสองเซนเนาะ จากโตเนาะนี่ เสียงนกร้องเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ยังมาอยู่ริมฝั่งโขงนะเม็ดอะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆน่าจะกินเมล็ดพืชหรือเมล็ดอะไรสักอย่างนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะค่ะเนาะ ว่าไหลมองเนาะค่ะเนาะ จะโยนมองลงไป โยนมองลงไปนะเพื่อนๆโยนมองลงไปแล้วก็จะมี มีทุ่น กินเม็ดอะไรอะไรนะกินเม็ดเอ่อต้นไทรนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ลูกไทรมันร่วงลงแล้วเพิ่นกินนะ เต็มเลยพี่น้องสวัสดีค่ะข้างล่างก็จะมีมัดหินถ่วงไว้นะเพื่อนๆมัดให้ให้หนักให้ให้ ให้ตาข่ายให้มองเรามันจมเนาะค่ะเนาะ <coughs> เพื่อนๆ <coughs> ริมฝั่งอยู่ข้างบนเนาะเพิ่นห้อยห้อยไว้ มัดทุ่นไว้นะที่เป็นอ่าป่อมนะเป็นป่อมเพิ่นเอิ้นว่าป่อมนะคะเนาะ มีทุ่นทุ่นมัดไว้ว่าเรา ให้มองเราจม ก็แล้วแต่ถ้าถ้าเราอยากได้ปลาตัวใหญ่เราก็ เอาข่ายที่มัน จะได้เห็นว่า ว่ามองหรือข่ายเรามันไหลถึงไหนแล้วเนาะ พอถึง เลยปากน้ำไปเขาก็จะยกขึ้นเนาะเพื่อนๆยกขึ้นดูว่าโดนเอ่อได้ได้ปลาไหมอะไรอย่างนี้นะ กินเม็ดอะไรอะไรนะกินเม็ดเอ่อต้นไทรนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ลูกไทรมันร่วงลงแล้วเพิ่นกินนะ เต็มเลยพี่น้องจะได้เห็นว่า ว่ามองหรือข่ายเรามันไหลถึงไหนแล้วเนาะ เนาะเพื่อนๆหกโมงครึ่งนะคะ นี่เรือหาปลากำลังจะหาปลาตามริมน้ำเนาะ เขาเขาเรียกว่าทางนี้เขาเรียกมันแล้วแต่หน้านะคุณ ถ้าถ้าคนทางนี้คนทางริมโขงนี้เขาจะรู้เนาะว่า หน้านี้มันจะมันจะมีปลาอะไรเยอะเนาะ ปลาเม็ดอะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆน่าจะกินเมล็ดพืชหรือเมล็ดอะไรสักอย่างนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ้งค่ะ นกมันกินอาหารเนาะไม่รู้ว่ากินอะไรเนาะเพื่อนๆ ริมฝั่งอยู่ข้างบนเนาะเพิ่นห้อยห้อยไว้ มัดทุ่นไว้นะที่เป็นอ่าป่อมนะเป็นป่อมเพิ่นเอิ้นว่าป่อมนะคะเนาะ มีทุ่นทุ่นมัดไว้ว่าเรากำลังเอ่อ กินลูกไทรเนาะร้องจิ๊บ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 เต็มเลย กว้างเนาะ แปดเซนสิบเซนอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ปลาเล็กเราก็จะเอาสามเซนสองเซนเนาะเพื่อนๆ ริมฝั่ง กินเม็ดอะไรอะไรนะกินเม็ดเอ่อต้นไทรนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ลูกไทรมันร่วงลงแล้วเพิ่นกินนะ เต็มเลยพี่น้องจักโตเนาะนี่ เสียงนกร้องเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ยังมาอยู่ริมฝั่งโขงนะ บรรยากาศริมฝั่งโขงตอนเช้าๆนะเพื่อนๆตอนเช้าๆตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งจักโตเนาะนี่ เสียงนกร้องเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ยังมาอยู่ริมฝั่งโขงนะ